สวัสดีค่ะวันนี้เรามาไลฟ์เจอตัวโอปาจิโอปาจิโอปาจิทำไมเน็ตกระตุกดะใจมากเลยเราเราอยากจะรู้ว่าแบบของเธออะไรแบบสระตุกไหมอ่ะไม่นะไหลลื่นเลยเพราะว่าถ้าคนใช้เน็ตเยอะขนาดนี้ต้องสมัครแพ็กเสริมไลฟ์หมดของ AS สมัครกันได้ง่ายๆเลยล็อกอินเข้าใช้งาน my as ด้วย my id ของคุณที่น่ารักเลือก my network ที่ประสิทธิภาพ ระบบจะแสดงคุณภาพสัญญาอินเทอร์เน็ตเลือกสมัครไลท์โหมดกดเลือกแพ็กเกตนี้กดยืนยันเลือกช่องทางการชำระเงินที่ต้องการจากนั้นกดซื้อแพ็กเกตและรอรับ s m s ยืนยันก็เริ่มใช้งานได้เลยคุณภาพสัญญาอินเทอร์เน็ตก็จะดีเยี่ยมขอบคุณนะที่ทำให้ชั้นอะไร์สดได้อย่างไม่สะดุดเลยวิย่งเธอดูสิคนเข้ามาดูเยอะเลยอะ จส่วนดวงง่ายจบครบทุกบริการและความพิเศษมากมายเพื่อคุณ